นิยายเรื่อง หัวใจผมยกให้คุณ ตอนที่ 30 กลางดึกกับบรรยากาศที่เงียบสงัด ความหนาวโชยลมกระทบผิว แต่ก็ไม่ได้ทำให้เนื้อสากหวั่นไหวตาม เขาไม่มีความสะทกสะท้านใดๆ นอกเหนือจากการสร้างสมาธิ พยายามอย่างยิ่งที่จะใช้สายตาคมกริบทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จากจุดสูงสุดของตึกระฟ้าอีกฟากหนึ่งไปยังตึกอีกฟากหนึ่ง โดยการเพ่งเล็งผ่านกล้องส่องทางไกล เพียงชิ้นเดียวที่เขาถืออยู่ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีเพียงแค่ปืนที่เหน็บไว้ตรงเอวสอบสองกระบอก วันนี้เขาอยู่ในบทบาทของการแฝงตัวไปกับเงากำแพง อาศัยชุดดำทั้งชุดในการอำพราง เพื่อเป็นถ้ำมองสืบหาข้อมูล ในนั้นตึกทำงานของพ่อเขามีการ์ดเฝ้าอยู่กี่คน ไอ้ซัน มึงอยากเห็นซูเปอร์แมนหรือเปล่า แถมไม่วายทำเสียงยียวนกวนประสาท ขัดกันกับใจที่เครียดจัด หวังกลบเกลื่อนความรู้สึกของตัวเอง ชายหนุ่มยกยิ้มเอ่ยประโยคติดตลกในขณะกำลังติดตั้งสายสลิงพัลวัน ฮึ มึงนี่นะ ซันดรูส่งเสียงผ่านหูฟังส่งสัญญาณที่แนบข้างหูเรกาโด ชายหนุ่มต้องการที่จะเหินฟ้าดิ่งพสุธา แค่จะไปจัดการพรรคพวกของพ่อเขา และทำทุกวิถีทางให้พวกมันตาย ในขณะเสียงต้องเบาที่สุด การทำงานในครั้งนี้หากสำเร็จ มันจะคุ้มเกินคาด แผนการใหญ่ในแผนผังก่อนหน้าสรุปจากที่ประชุม คือจะต้องเข้าไปติดตั้งระเบิดในตึกนั้น เพราะพวกเขาไม่ไว้ใจใคร เลยต้องพึ่งเรกาโด เหตุผลมีไม่มาก แค่เขาคือคนที่เลือดเย็นและรอบคอบที่สุด แต่กระนั้นก็ภาวนาอย่าให้พ่อเขาได้ไหวตัวทัน แต่กระนั้นก็ภาวนาอย่าให้พ่อเขาได้ไหวตัวทัน ฝีเท้าเบาหวิวดั่งใจสั่ง หลังเขาโหนตัวลงมาทีละชั้นทีละชั้นจนกระทั่งถึงชั้นใดชั้นหนึ่งที่เขาต้องการ เฮ้พวก ก่อนที่จะสะกิดการ์ดเฝ้าประตูซึ่งกำลังเปิดปากหาวหวอดๆ มันหันมาตามเสียง แต่แล้วกลับถูกหักคอเสียนี่ โชคดีที่การ์ดอีกคนไม่ทันได้เห็น และมุมที่เขายืนหลบอยู่นั้นห่างรัศมีกล้องวงจรปิด ตะวันใกล้โผล่พ้นขอบฟ้า หญิงสาวที่นอนกลางเตียงนุ่มสะดุ้งโหยงเพราะฝันร้าย เหงื่อท่วมตัวผุดเม็ดใหญ่ขึ้นเต็มหน้าผากบ่งบอกให้รู้ว่าเธอกลัวแค่ไหน แต่หลังจากเบิกตาขึ้นมาด้วยความตกใจ กลับต้องเบิกโพลงมากยิ่งกว่าเมื่อเจอใครคนหนึ่งที่อยู่ในความทรงจำของเธอมานาน แถมเป็นความทรงจำที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก หล่อนจ้องมองตาเธอไม่กระพริบ มือกอดอกแน่น ยืนห่างจากขอบเตียงไม่มากและยกยิ้มตรงมุมปาก หลังเห็นสีหน้าประหม่าขวัญผวาของเธอ ไงนางเด็กกำพร้า จำฉันได้ไหม ยังไม่ทันที่เธอจะมีโอกาสได้หายจากการมึนงง กลับต้องผวาซ้ำอีกครั้ง เมื่ออุ้งมือของคนตรงหน้าถลาเข้ามาบีบคอระหง หล่อนกัดปากแน่น เค้นแรงบีบสุดกำลัง หญิงสาวตาเหลือก พละกำลังเอมิเลียในตอนนี้ทำได้เพียงดิ้นขลุกขลักเท่านั้น มากสุดคงได้แค่ทุบตี และใช้ปลายเท้าตะบกเบาะขึ้นลงให้เกิดเสียง แต่ไม่นานอุ้งมือนั้นก็ค่อยๆคลายออก หล่อนยังไม่คิดจะฆ่าเธอให้ตายเสียทีเดียว ตั้งใจจะทำให้ทรมานเล่น ก่อนจะกอดอกกลับไปยืนยิ้มเหมือนเดิม ไง ชอบไหม การทักทายแทนคำพูดของฉัน เอมิเลียเอามือน้อยๆลูบลำคอตัวเองพร้อมไอแคกๆ ซึ่งตอนนี้เธอเหมือนช็อกไปแล้ว เอมิเลียผุดลุกขึ้นมานั่งในท่าชันเข่า หล่อนถอยร่นหาที่พึ่ง รนรานอย่างน่าเวทนา น้ำหูน้ำตาไหลไปพร้อมๆกับปากที่สั่นระริก ความรู้สึกเหมือนคนจมน้ำที่ถูกยัดเยียดให้เมื่อครู่นี้ บวกกับสภาวะไม่ทันได้ตั้งตัวของเธอ มันทำให้เธอถึงกับต้องร้องไห้ออกมา คุณเคลที่ <laughs> ความจำดีนี่ เคลที่ยิ้มหยัน นี่แหละคือไพ่สุดท้ายที่เรกาโดวิสกล่าวถึง ร่างบางถอยร่นจนชนหัวเตียง หน้าตาตื่นตระหนกด้วยความกลัว หลังเห็นคนมาใหม่ คือคนที่อันตรายที่สุดรองจากเจ้าของบ้านในเรื่องมีอิทธิพล คงหนีไม่พ้นคนนี้ หากไม่แน่จริง คงมายืนตระหง่านทำร้ายเธอแบบนี้ไม่ได้แน่ ดวงตากลมหวาดหวั่นปริ่มไปด้วยน้ำตา ริมฝีปากเม้มเข้าหากันสั่นระริก จะสิ้นที่พึ่งจนตายจริงๆก็คราวนี้กระมัง คุณต้องการอะไร นอกจากประโยคสั้นแต่ได้ใจความ คงไม่มีคำอื่นใดจะเอื้อนเอ่ยอีก หญิงสาวต้องการรู้แค่นี้ เพียงแค่จะให้หายอึดอัด และสรรหาประโยคอื่นมาถามต่อ เพื่อถ่วงเวลาให้นิ้วน้อยๆของเธอสามารถกดปุ่มส่งสัญญาณไปหาใครคนหนึ่งได้ ซึ่งก่อนหน้านี้มันถูกเอาซ่อนไว้ใต้หมอน เขาบอกเรื่องนี้กับเธอก่อนไป เพราะเมื่อนิ้วแตะสัมผัสมันเพียงแค่นิดเดียว แจ้งเตือนนั้นจะถูกส่งไปยังสมาร์ทโฟนของเขาทันที ต้องการฆ่าแกไง ร่างบางเห็นท่าไม่ดีจึงพลิกตัวหลบหลีก ทว่ากลับเสียท่า กลับพลัดตกเตียงจนแผลฉีกขาด หญิงสาวส่งเสียงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด กระนั้นยังคงกัดฟันคลานออกมาให้เร็วที่สุด แต่กลับถูกเคลที่ปรี่เข้ามาจับขาไว้ อย่าพยายามหนีเลยเอมี่ ใบสั่งตายมาหาเธอแล้ว ซึ่งฉันเองก็รอมานานแล้วเหมือนกัน ฉันไปทำอะไรให้ หญิงสาวถามพร้อมกับดิ้นขลุกขลัก ท่วงท่าที่เกิดขึ้นคงไม่น่าดูสักเท่าไหร่ต่อสายตาของใครสักคนที่เข้ามา หากตอนนี้มาเห็นว่าคนป่วยทางกายถูกคนป่วยทางจิตใช้เท้าเหยียบหลัง มือขยุ้มเส้นผมไว้อยู่ อุ้งมือขยุ้มเส้นผมไว้อยู่ ราวกับเธอเป็นบังเหียน ในขณะเอมิเลียเองก็ฝืน ถึงขั้นแหงนหน้า ฟันขบเข้าหากันแน่น เธอไม่คิดจะยอมแพ้และพยายามถึงที่สุด ที่จะไม่ทำให้ตัวเองต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบไปมากกว่านี้ อย่างไรจะต้องถ่วงเวลาไว้ ให้ริคาโดมาให้ทัน แม้ความหวังที่มีจะริบหรี่เต็มทีก็ตาม ฆ่าฉัน พวกคุณจะได้อะไร ด้วยความสะใจไง ถามได้ ทั้งแผลเก่าที่กำลังฉีกเลือดสดๆไหลทะลุออกมาจากผ้าพันแผล เปื้อนเสื้อจนได้กลิ่นคาวคลุ้ง ทำเอมิเลียหน้ามืดแทบจะหมดสติ เพราะเธอเป็นคนที่กลัวเลือดเป็นที่สุด แค่นั้นน่ะหรอ คุณนี่มันขี้อิจฉาจริงๆเลย หญิงสาวแค่นหัวเราะ ทำเรื่องตรงข้ามกับใจทุกอย่าง ทั้งที่ใจนั้นแสนจะกลัว กลับทำใจดีสู้เสือ หวังยั่วให้ฝั่งตรงข้ามโกรธจนบ้าได้ผล เคลที่ปล่อยเส้นผมทันที พลิกเธอหันมาเผชิญหน้า ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดี หากตอนนี้หล่อนจะเป็นผู้ช่วยพยุงร่างของเธออย่างไม่รู้ตัว ว่าไงนะ เอมิเลียเม้มปากสนิท ในหัวท่องจำไว้ แค่สร้างเกราะขึ้นมาอดทนกับเสียงตวาดใส่หน้านี้ให้ได้ก็พอ กับรอยจิกข่วนเล็กน้อย ที่หล่อนฝากไว้ หวังต้องการเพียงแค่ได้ระบายอารมณ์เท่านั้น ส่วนอย่างอื่นคงไม่น่ากลัว เพราะดูเชิงแล้วหล่อนยังไม่มีความกล้าพอถึงขนาดทำให้ตายสักเท่าไหร่ ก็หมายความอย่างที่พูดนั่นแหละ คุณมันน่าทุเรศ มีทุกอย่างเพียบพร้อมแล้ว แต่กลับไม่รักษาไว้ น้อย อีเอมี่ และใช้จังหวะนั้นที่หล่อนถลาเข้ามาเตรียมขย้ำเธอดีดตัวเองออกไป ร่างบางหลบหลีกได้ทันท่วงที ใช้แรงฮึดเฮือกสุดท้ายในการพยุงตัวเองยืนขึ้น ก่อนจะเซไปชนของกีดขวางเล็กน้อย แต่นั่นก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวให้เธอได้ดีทีเดียว เสียงของตกลงมากระทบพื้นจนแตกนั้นก็เป็นสัญญาณให้คนข้างนอกได้ยินบ้าง ไม่มากก็น้อย จะหนีไปไหน มานี่ เอมิเลียใช้จังหวะตอนเคลที่กระโจนเข้ามาหา หวังดีดเท้าไปกลางลำตัว แต่แรงยกที่มีกลับทำได้เพียงแค่ถีบโดนหน้าขาเท่านั้น ซึ่งนั่นทำให้เธอเสียหลักล้มลงไปไม่เป็นท่า หญิงสาวเบิกตาโพลงก่อนจะคลานหนีรนราน พร้อมเลือดที่ไหลไม่หยุดนองพื้น ตามรอยลากจากแขนของเธอที่ใช้เป็นการค้ำยัน เอมิเลียทำหน้าเหยเกน้ำตานองหน้าทั้งเจ็บทั้งเหนื่อย และกลัว เมื่อข้อเท้าถูกยึดไว้อีกครั้งด้วยเงื้อมือของเคลที่ เสมือนหนวดปลาหมึกพยายามลากเธอลงไปยังท้องทะเลลึกยังไงอย่างนั้น แกหนีฉันไม่พ้นหรอกเอมี่ เพราะแก พี่ชายฉันถึงไม่รักฉัน เพราะแกพี่ชายฉันถึงคิดว่าฉันบ้า ถ้าพ่อไม่มาช่วย ป่านนี้ฉันคงไปกินยาหลังอาหารกับผักตรงเวลาทุกมื้อของหมอจิตเวชแล้ว ก่อนจะชะงักกึกหยุดดิ้นกระทันหัน ตกใจหรือ ไปตกใจในนรกก็แล้วกัน ไม่นะ เคลที่ใช้จังหวะนั้นลุกขึ้นเตรียมกระทืบเธอ แต่แล้วเคลที่ร้องกรีดเสียงดัง ร่างเพรียวกลับถูกผลักออกไปไกลมากกว่า2 เมตรและล้มไม่เป็นท่า โดยมือของใครคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยทันเวลาพอดี ภาพหลังร่างบางกระเด็นล้มพับไม่เป็นท่า คงจะเป็นขาใครสักคนของผู้มาใหม่ที่ยืนตระหง่านอยู่ตรงข้าม เอมิเลียเงยหน้าขึ้นมอง ก่อนจะกระพริบตาปริบๆ นึกไม่ถึงว่าจะเป็นเขา และเขานั้นที่กล้าทำ ลูแคน ใช่เป็นเขาจริงๆด้วย หญิงสาวไม่มีโอกาสได้สงสัยนาน ก็ถูกมือของเขาดึงให้ลุกขึ้น ถือวิสาสะพยุงร่างบางโดยการโอบกอด สายตาที่มองมายังเธอนั้นแทนคำถามที่ห่วงใยเป็นอย่างดี ก่อนจะบิดเบือนไปทางผู้กระทำอย่างเกรี้ยวกราด หล่อนนอนจุกกัดฟัน เส้นคอขึ้นเอ็นด้วยความโกรธแค้น ก็แน่สิ หล่อนถูกผลักเต็มแรงผู้ชายขนาดนั้น แถมยังกระแทกชั้นวางของ มีหรือจะไม่จุกเสียด กระดูกหักบ้างหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แกไอ้ขี้ข้า แกกล้าทำฉัน เมื่อหล่อนพยุงตัวขึ้นมานั่งได้ ก็สาดถ้อยคำหยาบคายไม่น่าฟังใส่ทันที น่าแปลกที่ลูแคนยืนนิ่ง เสมือนรออะไรบางอย่าง ทั้งๆที่เขานั้นสามารถหนีไปได้ คุณหนูไม่ควรทำแบบนี้นะครับ หากพี่ชายรู้ คงไม่ดี เขาส่ายหน้า หรือว่าสิ่งนี้คือเรื่องที่ทำให้เขารอ ลูแคนเดินไปพยุงคุณหนูของบ้านหวังให้หล่อนยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง แต่แล้วกลับถูกตบหน้าฉาดใหญ่เต็มแรงจนหน้าหัน เขาแค่นหัวเราะยกแขนขึ้นปาดเลือด ต่างกับเอมิเลีย ยกมือป้องปากด้วยความตกใจ ไม่คิดว่าชายหนุ่มที่มาช่วยเธอจะโดนหยามขนาดนี้ มิหนำซ้ำที่ทำให้กังวลไปยังอนาคต แล้วหลังจากนี้เล่าจะเกิดอะไรขึ้น หากเรคาโดวิสรู้ว่าเขานั้นทำเคลที่เจ็บ จะไม่เกิดบันดาลโทสะเป็นฟืนเป็นไฟหรอกหรือ แต่ทว่าดูเหมือนเจ้าตัวไม่ได้รู้ทุกข์ร้อนอะไร แกไม่ตายดีแน่ ฉันจะฟ้องคุณพ่อ เรื่องนี้ท่านเป็นคนสั่งมา แถมยังแค่นหัวเราะระรอก แถมยังแค่นหัวเราะอีกครั้ง สมเพชต่อคำอวดโอ้ ลูแคนแค่นหัวเราะอีกครั้ง สมเพชต่อคำอวดเก่งของเคลที่ จะไม่เยาะเย้ยเหน็บแนมสักนิดก็กลัวจะอกแตกตาย ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่ง เรื่องนี้ไม่มีใครเคยสอนคุณหนูหรอครับ ว่าการทำร้ายคนหรือวางแผนเอากันถึงตาย มันเป็นคดีร้ายแรงและผิดสัจธรรมที่สุด รักคุณท่านก็ไม่ควรปริปากออกมาง่ายๆ ถึงคนบงการแบบนี้นะครับ ถึงผมจะเป็นแค่ขี้ข้า แต่ผมก็ไม่เคยพูด ผมรู้ว่านั่นน่ะมันคือข้อหลักของคนที่มีจรรยาบรรณพอ อะไอ ผมทำตามคำสั่งเช่นกัน ที่ผลักคุณเมื่อสักครู่ มันก็อยู่ในกระบวนการเดียวกันละครับ เพราะถ้าหากผมมาช้ากว่านี้อีกนิดเดียว ป่านนี้คุณหนูคงโดนผมฆ่าไปแล้ว เคลที่เบิกตาโพลง นึกไม่ถึงจะได้ยินคำนี้ คำว่าจงรักภักดี ไม่ใช่สิ ไอ้หมอนี่มันไม่ได้เห็นหล่อนเป็นน้องสาวเจ้านายของมันสักนิด ไอ้หมอนี่ มันไม่เห็นหล่อนเป็นน้องสาวเจ้านายของมันเลยสักนิด ผมคงไม่ต้องบอกหรอกนะครับ ว่าใครคือคนบงการผมอย่างเช่นคุณหนู แต่ผมจะขอร้องคุณหนูไว้อย่างหนึ่ง อย่าคิดจะสู้โดยการตลบหลังเชียว เพราะถึงยังไงคุณหนูก็สู้ผมไม่ได้ กระดูกผมกับคุณหนูมันต่างกัน ไปครับนายหญิง อีกทั้งเมื่อพูดจบยังไม่วายทำเคลที่ยืนอึ้ง อ้าปากเหวอมองคนสองคนพยุงกันเดินออกไป อะไรนะ อะไรนะ นายหญิงงั้นหรือ ไม่จริงอ่ะ ไม่จริง อีนี่มันเป็นแค่เด็กกำพร้า หล่อนส่ายหน้าไปมาไม่ต่างกับคนบ้า ตาแดงก่ำ เอ่อล้นไปด้วยน้ำตา เอมิเลียพยุงพาออกยังนอกห้อง ลูแคนใช้โซฟากลางห้องโถง ซึ่งใกล้ที่สุดเป็นที่รองรับร่างบาง ก่อนเจ้าตัวจะคุกเข่าลงเบื้องหน้า จะขอดูแผลใต้ผ้าพันที่โชกไปด้วยเลือด ทว่าหญิงสาวกลับผวาตกใจ เธอเอนแผ่นหลังติดกับพนัก ยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาบัง พร้อมสีหน้าฉงน คุณจะทำอะไร ผมแค่จะดูแผลให้ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ กรอบหน้าสวยบึ้งตึงออกคำสั่งเสียงต่ำ ร่างสูงเม้มปากแน่นไม่ยอมลุก หญิงสาวขัดใจจึงรั้งแขนของเขาขึ้นมาเอง แต่เรี่ยวแรงที่มีกลับทรยศ ทำได้แค่ขยุ้มโดนเนื้อเสื้อเท่านั้น ส่วนอีกประเด็นคือ เขาเกร็งไม่ยอมทำตาม มันคือหน้าที่ของผม ลูแคนเอ่ยเสียงแผ่ว เอมิเลียฉุนกึก ขมวดคิ้วนิ่วหน้าและจ้องนิ่งมายังเขา ยกแขนคู่เตรียมกอดอก หญิงสาวลืมตัวไปว่าตัวเองบาดเจ็บ หล่อนร้องเสียงหลงบอดี้การ์ดหนุ่มตกใจ ไหนผมขอดู ด้วยความเป็นห่วง เลยลืมอะไรบางอย่างระหว่างเส้นบางๆของคนสองคน ลูแคนผุดลุกไปนั่งข้าง ถือวิสาสะดึงแขนเรียวไปจับไว้ ก่อนจะเปิดแขนเสื้อหวังดูแผล ขอโทษครับ หญิงสาวดึงเสื้อกลับ ในขณะเขารีบเบือนหน้าไปทางอื่น ส่วนเธอเองรีบจัดแจงเสื้อผ้าที่หลุดลุ่ยให้เข้าที่เสียใหม่ ด้วยใบหน้าที่ชาวาบ ก่อนมองเขาสลับกับหน้าอก เมื่อเห็นว่าเขาดูตกใจกับภาพก่อนหน้านี้ไม่น้อย พร้อมปิดเปลือกตาที่สั่นระริก เธอจึงรีบอธิบายทันทีเพราะมันไม่ใช่ความผิดของเขาทั้งหมด หมอไม่ให้ฉันใส่ชุดชั้นใน ครับ ไม่เป็นไร ยังไงผมก็ต้องทำแผลให้คุณ แต่แผลมันอยู่ใกล้มาก ยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ฉันว่าคุณน่าจะตามหมอ ตอนนี้ไม่มีใครแล้วครับ นอกจากผม นายหญิง แล้วก็คุณหนู ที่ผมขังเธอไว้ในห้องนั้น เขารีบพูดเน้นคำ เอมิเลียนิ่งเงียบ ในขณะดวงตาคมโตนั้นยังมองกรอบหน้าเสี้ยวข้างเขาไม่ห่าง เขาดูประหม่าอย่างเห็นได้ชัด และที่สำคัญไม่ยอมลืมตา หรือแม้แต่ขยับเขยื้อนตัว เอมิเลียอมยิ้ม ยังไงคุณก็จะทำแผลให้ฉันให้ได้ใช่ไหมคะ แม้ลูแคนจะตื่นตระหนก ลอบกลืนน้ำลายไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ด้วยหน้าที่บวกกับกลัวบาดแผลจะเป็นอันตรายต่อเธอ เขาเลยจำเป็นต้องข่มใจตัวเอง ครับ มันคือหน้าที่เหรอคะ หญิงสาวถามเสียงหวานกังวานที่ยังจะขยี้หัวใจเขา ลูแคนกลืนน้ำลายอีกครั้ง ตอบตรงกับคำถาม ครับ งั้นก็หันมาสิคะ เขาเผลอลืมตาขึ้น หลังฝ่ามือบางเลื่อนมาแตะหัวไหล่แกร่ง ทำเขาสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะพยักหน้า ค่อยๆหันกลับไปมองเอมิเลียนั่งตัวตรง ยิ้มอ่อนส่งมาให้ ชี้นิ้วค่อยๆปลดเศษผ้าที่ขาดวิ่นตรงไหล่ออก มันเลื่อนหลุดจากไหปลาร้าลงแขนช้าๆ ลูแคนเผลอกลืนน้ำลายอีกครั้ง เมื่อเห็นก้อนเนื้ออวบยุ่นเต็มสองตา ภาพตรงหน้านั้นคือสรีระผู้หญิงโดยแท้จริง มันทั้งสวยเหมือนภาพวาด และที่สำคัญเธอคือผู้หญิงที่เขาหลงรักมาโดยตลอด หวังว่าสามีฉันจะเข้าใจ และเป็นคนสั่งให้คุณทำแบบนี้นะคะ ประโยคเหล่านี้กลับทำเขาสะดุดราวกับฉุดให้เขาหลุดจากภวังค์ ถ้าเขามาเห็นฉันนึกไม่ออกเลยจริงๆค่ะ ว่าจะอธิบายเขายังไง ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ช่วยเร่งให้หน่อยนะคะ เพราะฉันเพิ่งกดสัญญาณขอความช่วยเหลือไปพักใหญ่ และคาดว่าเขาน่าจะใกล้มาถึงแล้ว จบ ตอนที่ 30